ณ หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขามีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ ขวัญ เธอเป็นหญิงสาวจิตใจดีหน้าตาน่ารักและมีนิสัยขยันขันแข็งขวัญอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในบ้านไม้เล็กๆแม้ฐานะจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ครอบครัวของเธอก็อยู่กันอย่างอบอุ่นและมีความสุข ขวัญเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในหมู่บ้านหลายคนมาสู่ขอแต่เธอยังไม่เคยให้คำตอบใครเพราะเชื่อว่าการแต่งงานควรเกิดจากความรักที่แท้จริงหาใช่เพียงเพราะหน้าที่หรือความเหมาะสมไม่ ในหมู่บ้านเดียวกันนั้นมีหญิงชราผู้หนึ่งชื่อแม่ทองเธอเป็นเจ้าของที่ดินและไร่นามากมายเป็นคนมั่งคั่งและทรงอิทธิพลที่สุดในละแวกนั้น แม่ทองมีลูกชายคนเดียวชื่ออินชายหนุ่มที่รูปงามแต่มีนิสัยเย็นชาและพูดน้อยอินเติบโตมาในครอบครัวที่เข้มงวดและแม่ทองก็คาดหวังว่าลูกชายของเธอจะต้องมีภรรยาที่สมบูรณ์แบบสามารถดูแลบ้านดูแลสามีและเป็นสะใภ้ที่คู่ควร วันหนึ่งแม่ทองประกาศต่อหน้าชาวบ้านว่าเธอต้องการเลือกสะใภ้ให้ลูกชายแต่แทนที่จะให้ลูกชายเลือกเองเธอกลับคิดวิธีแปลกๆขึ้นมา พรุ่งนี้ข้าจะให้ไอ้อินขี่ม้าไปในทุ่งแล้วโยนพวงมาลัยออกไปถ้ามาลัยตกที่สาวคนไหน นางคนนั้นจะต้องแต่งงานกับมัน ข่าวนี้ทำให้ชาวบ้านตื่นเต้นบ้างก็หัวเราะบ้างก็ตกใจเพราะนี่เป็นวิธีเลือกเจ้าสาวที่ไม่เหมือนใครเลย ขวัญเองก็ได้ยินข่าวนี้แต่เธอไม่ได้คิดมากเพราะเชื่อว่าพวงมาลัยไม่น่าจะตกมาที่เธอ รุ่งเช้า คนทั้งหมู่บ้านมารวมตัวกันที่ลานกว้างทุกคนต่างจับจ้องไปที่อินชายหนุ่มสวมชุดพื้นเมืองสีเข้มนั่งอยู่บนหลังม้าสีน้ำตาลตัวใหญ่มือของเขาถือพวงมาลัยดอกไม้สีสดแววตาของเขานิ่งสงบไม่แสดงความรู้สึกใดๆแม่ทองยืนอยู่ข้างๆประกาศเสียงดัง ลูกสะใภ้ของข้าจะถูกฟ้าลิขิตเองพวงมาลัยจะนำทางมัน อินกระตุกบังเหียนม้าของเขาพุ่งออกไปท่ามกลางเสียงโห่ร้องของชาวบ้านทุกคนจับจ้องดูว่าเขาจะโยนพวงมาลัยไปที่ใคร อินขี่ม้าผ่านสาวๆหลายคนแต่เขากลับลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะโยนพวงมาลัยออกไปอย่างไม่คาดคิด พวงมาลัยลอยอยู่กลางอากาศ แล้วก็ตกลงมาพอดีตรงที่ขวัญกำลังยืนอยู่ ทุกคนหันขวับมามองเธอเป็นตาเดียวขวัญเบิกตากว้างมองพวงมาลัยที่ตกอยู่ตรงปลายเท้าของเธอหัวใจเต้นรัวด้วยความตกใจ เป็นไปไม่ได้ ขวัญพึมพำเบาๆเธอไม่ได้อยากเป็นสะใภ้ของบ้านเศรษฐีไม่เคยคิดฝันว่าจะต้องแต่งงานกับอินแต่เมื่อทุกสายตากำลังจ้องมองเธอความเงียบงันปกคลุมทั่วลานกว้างขวัญรู้ว่าเธอไม่อาจปฏิเสธได้ง่ายๆแม่ทองเดินเข้ามายิ้มด้วยความพึงพอใจก่อนเอ่ยเสียงหนักแน่น พวงมาลัยเลือกแล้วขวัญ เจ้าเป็นสะใภ้ของข้า เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วหมู่บ้านบ้างดีใจบ้างตกใจและบางคนก็รู้สึกเสียดาย ขวัญยืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพลิกคว่ำในพริบตาเดียว หลังจากวันที่พวงมาลัยตกลงตรงหน้าขวัญชีวิตของเธอเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เธอไม่อาจปฏิเสธการแต่งงานนี้ได้เพราะทั้งหมู่บ้านต่างเห็นเป็นพยานว่าโชคชะตาได้เลือกเธอแล้ว แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความกังวลแต่ขวัญก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับและเตรียมตัวเข้าพิธีแต่งงานกับชายหนุ่มที่เธอแทบไม่รู้จัก พิธีแต่งงานที่เงียบเหงา วันแต่งงานของขวัญและอินจัดขึ้นอย่างสมฐานะของบ้านเศรษฐีมีแขกเรือมาร่วมงานมากมายโต๊ะอาหารเรียงรายไปด้วยสำรับชั้นเลิศขันหมากถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต แต่ในความยิ่งใหญ่ของงานไม่มีบรรยากาศของความรักอยู่เลย อินยังคงเป็นชายหนุ่มที่เงียบขรึมไม่ยิ้มไม่แสดงความดีใจและแทบไม่แม้แต่จะมองหน้าขวัญในขณะที่ขวัญเองก็นั่งอยู่ในชุดเจ้าสาวงดงามท่ามกลางเสียงดนตรีและแขกที่ยินดีแต่ในใจของเธอกลับรู้สึกว่างเปล่า เมื่อพิธีเสร็จสิ้นขวัญถูกส่งตัวไปอยู่ในบ้านของแม่ทอง บ้านหลังนั้นใหญ่โตโออาห้อมล้อมไปด้วยสวนดอกไม้และเรือนบริวารมากมายข้าทาสเดินกันขวักไขว่ภายในบ้านตกแต่งด้วยเครื่องเรือนราคาแพงแต่ถึงอย่างนั้นขวัญกลับรู้สึกอึดอัดเพราะที่นี่ไม่ใช่บ้านของเธอ เธอคิดถึงบ้านหลังเล็กๆของพ่อแม่คิดถึงวิถีชีวิตเรียบง่ายของเธอ แต่จากวันนี้ไปชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แม่สามีผู้เข้มงวด แม่ทองไม่ได้ต้อนรับขวัญด้วยอ้อมกอดแห่งความอบอุ่นกลับกันเธอเพียงมองขวัญด้วยสายตานิ่งเฉยแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ตั้งแต่วันนี้ไปเองเป็นสะใภ้ของบ้านข้าข้ามีกฎของข้าและเองต้องทำตาม ขวัญก้มหน้ารับคำอย่างเงียบๆกฎของแม่ทองนั้นเข้มงวดจนน่าอึดอัด กฎข้อแรกขวัญต้องตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อทำความสะอาดเรือนใหญ่แม้ว่าจะมีคนรับใช้แต่สะใภ้ของบ้านนี้ต้องรู้จักงานเรือน กฎข้อสองห้ามกินข้าวก่อนแม่สามีทุกมื้ออาหารขวัญต้องรอให้แม่ทองกินก่อนเสมอแม้บางครั้งเธอจะหิวจนท้องร้องก็ตาม กฎข้อสามห้ามพูดแทรกเวลาผู้ใหญ่คุยขวัญต้องเรียนรู้การนิ่งเงียบและอดทน กฎข้อสี่ห้ามออกจากบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตแม้เธอจะคิดถึงพ่อแม่แต่ก็ไม่อาจกลับไปเยี่ยมได้ง่ายๆสามีที่เงียบเหมือนภูเขาน้ำแข็ง อินแทบไม่ได้พูดกับขวัญเลยตั้งแต่วันแต่งงาน เขาใช้ชีวิตตามปกติตื่นเช้าออกไปทำงานในไร่นาพอกลับมาก็นั่งนิ่งๆอ่านหนังสือหรือบางวันก็ไปนั่งใต้ต้นไม้เงียบๆขวัญไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเย็นชาเช่นนี้ คืนหนึ่งขวัญลองเอาน้ำชาไปให้เขาหวังจะเปิดบทสนทนาแต่เขากลับเพียงแค่พยักหน้ารับโดยไม่พูดอะไรเลย ขวัญได้แต่นั่งมองสามีของตนอย่างเงียบๆและสงสัยว่านี่หรือคือชีวิตคู่ของเธอ คืนแห่งน้ำตา คืนหนึ่งหลังจากเสร็จงานบ้านขวัญนั่งอยู่ตรงระเบียงมองพระจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้าน้ำตาของเธอไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่ เธอไม่ได้เลือกชีวิตนี้แต่ตอนนี้เธอเป็นสะใภ้ของบ้านนี้ไปแล้ว เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นอินยืนอยู่ไม่ไกลเขาไม่ได้พูดอะไรแต่กลับเดินเข้าไปในเรือนแล้วกลับออกมาพร้อมผ้าห่มผืนหนึ่ง เขาวางผ้าห่มลงตรงหน้าขวัญก่อนจะเดินจากไปเงียบๆขวัญมองตามแผ่นหลังของเขาเธอไม่เข้าใจอินเลย เขาอาจจะเย็นชาอาจจะไม่พูดอะไรเลย แต่ในช่วงเวลาที่เธออ้างว้างที่สุดเขากลับเป็นคนที่นำผ้าห่มมาให้ ขวัญดึงผ้าห่มมาห่มตัวแล้วหลับตาลงพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างช้าๆคืนนี้เป็นคืนที่เธอรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุดในชีวิต แต่ก็เป็นคืนที่เธอเริ่มรู้สึกว่าบางทีอินอาจไม่ได้ใจร้ายอย่างที่เธอคิด ตั้งแต่วันแรกที่ขวัญก้าวเข้ามาเป็นสะใภ้ของบ้านแม่ทองเธอรู้ว่าชีวิตที่นี่ไม่ง่าย ทุกเช้าเธอต้องตื่นก่อนฟ้าสางกวาดลานบ้านถูพื้นเรือนใหญ่ช่วยแม่ครัวเตรียมอาหารเช้าแม้ว่าจะมีคนรับใช้หลายคนแต่สะใภ้อย่างเธอต้องทำทุกอย่างให้สมกับเป็นแม่ศรีเรือนตามที่แม่ทองต้องการ ขวัญไม่เคยปริปากบ่นแม้บางครั้งมือของเธอจะพองเพราะจับไม้กวาดนานเกินไปหรือหลังจะปวดเพราะก้มถูพื้นเรือน เสียงซุบซิบของสาวใช้ ในบ้านหลังใหญ่ไม่ได้มีเพียงแม่ทองอินและขวัญเท่านั้นแต่ยังมีบ่าวไพร่และสาวใช้หลายคนบางคนมีเมตตาต่อขวัญแต่บางคนก็อิจฉาที่เธอได้เป็นสะใภ้ของบ้านนี้ ขวัญมักได้ยินเสียงซุบซิบหลับๆดูสิเป็นถึงเมียคุณอินแต่ต้องตื่นแต่เช้ามาถูพื้นเหมือนเป็นสาวใช้เสียเอง นางขวัญก็แค่โชคดีที่พวงมาลัยตกลงหน้ามัน นางแม่ทองถึงยอมรับเป็นสะใภ้แต่ดูสิคุณอินแทบไม่ชายตามองมันเลย คำพูดพวกนั้นเจ็บแปลบในใจ ใช่อินแทบไม่พูดกับเธอเลย เขากลับบ้านเย็นกินข้าวเงียบแล้วก็ไปนั่งใต้ต้นไม้ไม่เคยถามไถ่หรือแม้แต่สนใจว่าเธอเป็นอย่างไร ขวัญพยายามบอกตัวเองว่าเธอต้องอดทนเธอไม่อาจวิ่งกลับไปหาพ่อแม่ได้เพราะนั่นเท่ากับทำให้พวกท่านอับอาย เธอจึงกัดฟันรับชะตากรรมต่อไป แม่สามีที่เข้มงวดกับเธอเป็นพิเศษ แม่ทองไม่เคยพอใจในตัวขวัญ ไม่ว่าเธอจะทำดีแค่ไหนแม่ทองก็มักจะจับผิดหรือหาเรื่องตำหนิเสมอ ข้าวเช้านี้จืดชืดสะใภ้บ้านข้าต้องทำอาหารให้ดีอย่าทำส่งส่ง ซักเสื้อผ้าของอินยังไงให้มีกลิ่นอับเอ็งไม่รู้หรือไงว่าผัวเอ็งต้องไปพบแขกบ้านแขกเมือง เดินให้เบาๆอย่าทำเสียงดังในเรือนใหญ่ ขวัญต้องทนนิ่งรับคำตำหนิไม่โต้ตอบไม่เถียงไม่แสดงความไม่พอใจแม้ว่าบางครั้งเธอจะอยากร้องไห้ก็ตาม อินไม่เคยช่วยปกป้องเธอเขานั่งเงียบเมื่อแม่ตำหนิเธอราวกับเป็นอากาศธาตุ ขวัญไม่เข้าใจเลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ วันที่ฟางเส้นสุดท้ายขาดลง เช้าวันหนึ่งขวัญตื่นมาตามปกติแต่ร่างกายของเธออ่อนล้าอย่างหนัก เธอเป็นไข้ตัวร้อนจัดแต่ก็ยังฝืนลุกขึ้นมาทำงานบ้านเพราะรู้ดีว่าหากเธอขอนอนพักแม่ทองจะไม่ยอม ขณะที่เธอกำลังตักน้ำจากบ่อร่างของเธอก็เซไปข้างหน้า โครม เสียงถังน้ำล้มลงและน้ำกระเด็นเปียกเต็มพื้น แม่ทองได้ยินเสียงรีบออกมาดูก่อนจะตวาดลั่น นี่เอ็งทำอะไรของเอ็งทำไมถึงซุ่มซ่ามอย่างนี้ ขวัญพยายามจะลุกขึ้นแต่ความเวียนหัวทำให้เธอล้มลงอีกครั้ง แม่ทองมองเธอด้วยสายตาเย็นชา อย่ามาอิดออดแค่เป็นไข้ไม่ได้ป่วยหนักถึงขนาดทำอะไรไม่ได้ สาวใช้หลายคนมองเธอด้วยความสงสารแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร อินเดินออกมาเห็นเหตุการณ์พอดี เขามองขวัญที่กำลังนั่งอยู่บนพื้นหอบหายใจราวกับจะขาดใจแต่ก็ยังพยายามจะลุกขึ้น บางอย่างในใจเขาสั่นไหว แม่ทองหันไปมองลูกชายแล้วพูดเสียงเรียบ ผู้หญิงอ่อนแอแบบนี้ไม่สมกับเป็นเมียของเอ็งหรอกอิน ขวัญได้ยินประโยคนั้นราวกับถูกมีดกรีดกลางใจ เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามกลั้นน้ำตาก่อนจะพูดขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือ ถ้าท่านแม่คิดว่าข้าไม่คู่ควร ท่านจะให้ข้าออกไปจากบ้านนี้หรือไม่ คำพูดของขวัญทำให้ทุกคนตกใจแม้แต่แม่ทองก็ชะงักไปครู่หนึ่ง อินมองขวัญด้วยสายตาอ่านไม่ออกก่อนที่เขาจะพูดขึ้นเป็นครั้งแรก พอได้แล้วแม่ น้ำเสียงของเขาไม่ได้ดังแต่มันหนักแน่นจนทำให้แม่ทองต้องหันไปมองลูกชายอย่างไม่พอใจ อินก้าวเข้ามาหาขวัญก่อนจะก้มลงไปอุ้มเธอขึ้นมาในอ้อมแขน ขวัญเบิกตากว้างไม่คิดว่าอินจะทำแบบนี้ เขาไม่ได้พูดอะไรอีกแต่เดินตรงไปยังเรือนของพวกเขาเองวางเธอลงบนฟูกแล้วดึงผ้าห่มคลุมตัวเธอ ขวัญมองเขาด้วยความประหลาดใจ อินไม่เคยแสดงออกว่าใส่ใจเธอเลย แต่วันนี้เขากลับอุ้มเธอมาแบบนี้ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าออกไปจากบ้านนี้ เสียงของอินแผ่วเบาแต่หนักแน่น ขวัญไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ในหัวใจของเธอ เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆก่อตัวขึ้น หลังจากวันนั้นขวัญก็นอนซมไปสองวันเต็มๆร่างกายที่อ่อนล้าจากการทำงานหนักและพิษไข้ทำให้เธอแทบไม่มีแรงลุกจากที่นอน แต่สิ่งที่เธอไม่เข้าใจก็คืออินกลับเป็นคนที่คอยดูแลเธอทุกอย่าง เขาไม่ได้พูดอะไรให้หวานหูไม่ได้แสดงความอ่อนโยนออกมาชัดเจน แต่การกระทำของเขาบอกให้เธอรู้ว่าเขาไม่ได้เมินเฉยต่อเธอเหมือนที่เคยเป็น เขายกสำรับอาหารมาให้วางยาและน้ำไว้ข้างตัวเธอคอยเช็ดตัวให้เวลาที่เธอมีไข้สูงแม้จะไม่ได้พูดปลอบโยนแต่เขาก็ไม่ห่างจากเธอไปไหน ขวัญรู้สึกได้ว่าเขาเปลี่ยนไป สายตาของแม่สามี แม่ทองไม่พอใจเลยที่เห็นลูกชายของตนให้ความสนใจกับขวัญมากขึ้น ตลอดเวลาที่ผ่านมานางพยายามทำให้ขวัญรู้ว่าตัวเองไม่มีค่าเป็นแค่สะใภ้ที่ไม่ได้มาจากความรักของลูกชายแต่ตอนนี้อินกลับเริ่มมีท่าทีห่วงใยขวัญขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด วันหนึ่งขณะที่อินออกไปทำธุระข้างนอกแม่ทองก็มานั่งลงข้างเตียงของขวัญ แววตาของนางเย็นชารอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของนางเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม เอ็งอย่าได้คิดว่าแค่นี้จะทำให้อินรักเองนางพูดเสียงเรียบ ขวัญเม้มริมฝีปากแน่นนั่งนิ่งฟังโดยไม่ตอบโต้ ข้าเลี้ยงอินมากับมือข้ารู้ดีว่าลูกข้าเป็นคนยังไงอินมันแค่รู้สึกผิดที่ปล่อยให้เอ็งลำบากเท่านั้น แม่ทองเอื้อมมือมาหยิบถ้วยยาสมุนไพรที่วางอยู่ข้างเตียงขึ้นมาแล้วพลิกดูอย่างไม่ใส่ใจ อย่าคิดว่าอินจะรักเองเหมือนหญิงที่เขาเลือกเองเขาเพียงแต่มีเมตตาไม่อยากให้เองตายเป็นผีเฝ้าเรือนใหญ่ของข้าเท่านั้น ขวัญกำมือแน่นหัวใจของเธอสั่นไหว เธอไม่รู้ว่าแม่ทองพูดจริงหรือไม่แต่คำพูดเหล่านั้นก็เหมือนมีดที่กรีดเข้าไปในใจของเธอ ใช่สิอินไม่เคยเลือกเธอเลย การเผชิญหน้าครั้งแรก คืนนั้นขวัญลุกจากที่นอนเดินออกไปที่ระเบียงเรือนใหญ่อากาศเย็นสบายแต่ในใจของเธอกลับร้อนรุ่ม เธอยืนมองดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้าก่อนที่เสียงฝีเท้าจะดังขึ้นด้านหลัง เธอหันไปเห็นอินยืนอยู่ เขามองเธอด้วยแววตาที่อ่านไม่ออกก่อนจะเดินมาหยุดยืนข้าง ฮ่าฮ่า ทำไมออกมายืนตากลมกลางดึกเขาถามเสียงเรียบ ขวัญหลบตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะตัดสินใจพูดสิ่งที่อยู่ในใจ ข้าถามท่านอะไรอย่างหนึ่งได้หรือไม่ อินเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่พยักหน้าเป็นเชิงอนุญาต ขวัญกำชายเสื้อของตัวเองแน่นหัวใจเต้นรัวก่อนจะเอ่ยออกมาเบา ฮ่าฮ่า เหตุใดท่านถึงช่วยข้า อินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า เพราะเจ้าเป็นเมียข้า คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่กลับทำให้หัวใจของขวัญกระตุก เธอเงยหน้ามองเขาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่ข้าเป็นเมียที่ท่านไม่ได้เลือกเธอพูดเสียงเบา อินหันมามองเธอชัดๆในแสงจันทร์ใบหน้าของเขายังคงนิ่งสงบ ใช่ข้าไม่ได้เลือกเจ้า ขวัญเม้มริมฝีปากหัวใจของเธอร่วงลงไปในอก แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรอินก็พูดต่อ แต่ข้าก็ไม่ได้คิดจะทิ้งเจ้า คำพูดนั้นทำให้ขวัญชะงักดวงตาของเธอเบิกกว้าง อินเบือนหน้ากลับไปมองท้องฟ้ามือของเขาไพล่หลังก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาลง ข้าไม่ใช่คนที่แสดงออกเก่ง ข้าเองก็ไม่รู้ว่าควรจะปฏิบัติต่อเจ้าอย่างไร ขวัญมองเขาด้วยความประหลาดใจ อินช่างเป็นคนที่อ่านใจได้ยากเหลือเกิน ไฟที่เริ่มติดในหัวใจ หลังจากคืนนั้นขวัญรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับอินเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขายังไม่ใช่สามีที่อ่อนโยนไม่ได้มอบถ้อยคำหวานหูให้เธอแต่เขาก็ไม่เย็นชาเหมือนเดิมอีกแล้ว เขาเริ่มกลับบ้านเร็วขึ้นนั่งกินข้าวพร้อมเธอแม้จะไม่พูดอะไรมากนักแต่ก็ไม่เดินหนีไปเหมือนแต่ก่อน ขวัญเริ่มสังเกตว่าอินเองก็มีมุมที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน เขาชอบนั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้หลังเรือนใหญ่ เขาชอบกินแกงส้มฝีมือป้าสายแม่ครัวประจำบ้านมากกว่ากับข้าวที่หรูหรา และที่สำคัญ เขาเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม ขวัญไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่เธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไปในใจของเขา และอาจเป็นไปได้ว่า มันกำลังเปลี่ยนไปในใจของเธอเช่นกัน หลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างขวัญกับอินเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย แม้อินจะยังเป็นชายหน้านิ่งพูดน้อยไม่แสดงออกมากนักแต่ขวัญก็สัมผัสได้ว่าเขาเริ่มเปิดใจให้เธอมากขึ้น จากที่เคยทิ้งให้เธออยู่เพียงลำพังกลับเริ่มมีเวลานั่งกินข้าวด้วยกันทุกมื้อ จากที่เคยเป็นคนที่ไม่แม้แต่จะปรายตามองเธอเวลานี้สายตาของเขากลับอ่อนโยนลงโดยไม่รู้ตัว แม้จะไม่มีคำพูดหวานหูไม่มีสัมผัสอ่อนโยนเหมือนสามีภรรยาทั่วไป แต่ขวัญรู้ว่าเขากำลังเปลี่ยนไป และไม่ใช่แค่เขา หัวใจของเธอเองก็เปลี่ยนไปเช่นกัน พายุลูกสุดท้าย ในค่ำคืนหนึ่งทุกอย่างดูเหมือนสงบดี ขวัญกำลังจัดสำรับอาหารเย็นอินก็กลับบ้านเร็วกว่าปกติ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้นั่งลงกินข้าวพร้อมเขาเสียงเอะโวยวายจากหน้าบ้านก็ดังขึ้น ฉันต้องการเจออินออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้ เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งดังแทรกเข้ามาในความเงียบงัน ขวัญหันไปมองอินเห็นเขาชะงักเล็กน้อยก่อนจะวางตะเกียบลงแล้วลุกขึ้นยืน ขวัญรู้สึกได้ถึงความผิดปกติในบรรยากาศ เธอเดินตามเขาออกไปที่หน้าบ้าน ตรงนั้นมีหญิงสาวสวยสง่าคนหนึ่งยืนอยู่ในชุดแพรพันหรูหราใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเสียใจและความโกรธ ขวัญไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้แต่เธอพอจะเดาได้ว่าเธอเป็นใคร อิน ทำไมคุณถึงแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ เสียงของหญิงสาวสั่นเครือดวงตาแดงก่ำ ขวัญยืนนิ่งหัวใจของเธอเต้นแรง อินถอนหายใจออกมาเบาๆก่อนจะตอบเสียงเรียบ มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วพิมพ์ พิมพ์หญิงสาวคนนี้คงเป็นคนที่อินเคยรัก ขวัญเม้มริมฝีปากแน่นมือเย็นเฉียบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว คุณรักฉัน คุณเคยสัญญากับฉันว่าเราจะแต่งงานกัน พิมพ์ตะโกนดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความปวดร้าว ขวัญรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจ ใช่สิอินไม่ได้เลือกเธอแต่แรกคนที่เขาเคยจะเลือกคือผู้หญิงตรงหน้า อินยืนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบ ใช่ข้าเคยรักเจ้า หัวใจของขวัญกระตุก เธอพยายามกลั้นความรู้สึกของตัวเองแต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกปวดหน่วงในอก แล้วทำไมคุณถึงทิ้งฉัน พิมพ์ถามน้ำตาไหลริน อินถอนหายใจยาวก่อนจะตอบชัดถ้อยชัดคำ เพราะเจ้าเลือกจะไปจากข้าเอง ข้าเคยขอให้เจ้าอยู่แต่เจ้าเลือกจะไปแต่งงานกับคนอื่นเพราะเขาร่ำรวยกว่าข้ามิได้ทิ้งเจ้าแต่เป็นเจ้าต่างหากที่ละทิ้งข้า คำพูดของอินทำให้พิมพ์สะอึก ขวัญเองก็รู้สึกตกใจเช่นกัน หญิงสาวตรงหน้ากัดริมฝีปากแน่นร่างกายสั่นสะท้าน ฉัน ฉันผิดไปแล้วอิน พิมพ์เอื้อมมือไปจับแขนของอินแต่มือของเขากลับเย็นชาเขาถอยห่างออกมาเพียงนิดเดียวแต่ชัดเจนว่าเขาไม่ได้ยอมรับสัมผัสนั้นอีกต่อไป มันสายไปแล้วพิมพ์เจ้าเลือกไปแล้วและข้าเองก็เลือกแล้วเช่นกัน ขวัญเงยหน้าขึ้นมองอินดวงตาของเขายังคงแน่วแน่ พิมพ์ยืนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะปล่อยโฮออกมาแล้ววิ่งออกไปจากบ้าน ขวัญยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดในใจ อินปล่อยมือจากอดีตแล้วหรือ และเขาหมายความว่ายังไงที่ว่าข้าเองก็เลือกแล้วเช่นกัน คำตอบของหัวใจ คืนนั้นอินเดินกลับมาหาขวัญหลังจากที่ทุกอย่างสงบลง เขามองเธออยู่นานก่อนจะเอ่ยขึ้นมาเบา ฮ่าฮ่า เจ้าคงได้ยินหมดแล้วสินะ ขวัญพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร อินมองเธอด้วยสายตาที่ลึกซึ้งก่อนจะพูดต่อ ข้ารู้ดีว่าเจ้าคงสงสัยว่าข้าคิดอย่างไรกับเจ้า ขวัญเงียบรอให้เขาพูดต่อ อินสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ข้าไม่เคยเลือกเจ้าแต่ตอนนี้ข้าต้องการเลือกเจ้า ขวัญเบิกตากว้างมองอินด้วยความตกใจ อินยื่นมือออกมามือของเขาอุ่นร้อนแต่นุ่มนวล เจ้ายอมให้ข้าได้เริ่มต้นใหม่กับเจ้าได้หรือไม่ ขวัญรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่อัดแน่นอยู่ในอกของเธอ เธอเคยเป็นเพียงสะใภ้ที่เขาไม่ได้เลือกแต่วันนี้เขาเป็นฝ่ายขอเลือกเธอเอง และเธอเองก็รู้ดีว่าหัวใจของเธอนั้น ได้เลือกเขาไปตั้งนานแล้ว